อ่าสหรัฐอเมริกาขึ้นบิลบอร์ด
และขึ้นบิลบอร์ดด้วยแฟนไปทำให้
ใช่
น่ารักมากเลย เหรอ
ไทยรัฐค่ะไทยรัฐ
อ๋อแต่เราทำ โอ้โหแล้วยังมีรางวัลเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา
ใช่
ดีใจไหม
ดีใจมาก
ทำไมดีใจในวันนี้
เพราะว่าอ่าเมล็ดพันธุ์แห่งปัญแห่งแห่งปัญญา
มันเป็นงาน
เขาบอกว่าเป็นงานเกี่ยวกับหนังสืออะค่ะการอ่าน
เปิดโลกเปิดโลกของนักอ่านของหนังสือ
ใช่ ใช่ ทีนี้หนูก็มาย้อนคิดที่ตัวเองว่าทำไมถึงได้รางวัลนี้เขาบอกว่าที่หนูได้รับรางวัลนี้เพราะว่าการร้องเพลงของหนูมีส่วนเกี่ยวข้องกับการอ่าน การท่องการจำภาษาไทยอักขระ ซึ่งหนูรู้สึกว่า เออได้รางวัลนี้มาหนูก็จะทำให้มันเหมาะสมกับรางวัลนี้ให้ได้มากที่สุด
โอ้โหลูกเป็นเด็กที่ช่างคิดจริงโลกสิบสามสิบสี่ รูปหน้าเบลอเลย รูปเบลเริ่มเลย
ใช่อยู่ที่อ่าสหรัฐอเมริกาขึ้นบิลบอร์ด
และขึ้นบิลบอร์ดด้วยแฟนไปทำให้
ใช่
น่ารักมากเลย เหรอ
ไทยรัฐค่ะไทยรัฐ
อ๋อแต่เราทำ โอ้โหแล้วยังมีรางวัลเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา
ใช่
ดีใจไหม
ดีใจมาก
ทำไมดีใจในวันนี้
เพราะว่าอ่าเมล็ดพันธุ์แห่งปัญแห่งแห่งปัญญา
มันเป็นงาน
เขาบอกว่าเป็นงานเกี่ยวกับหนังสืออะค่ะการอ่าน
เปิดโลกเปิดโลกของนักอ่านของหนังสือ
ใช่ ใช่ ทีนี้หนูก็มาย้อนคิดที่ตัวเองว่าทำไมถึงได้รางวัลนี้เขาบอกว่าที่หนูได้รับรางวัลนี้เพราะว่าการร้องเพลงของหนูมีส่วนเกี่ยวข้องกับการอ่าน การท่องการจำภาษาไทยอักขระ ซึ่งหนูรู้สึกว่า เออได้รางวัลนี้มาหนูก็จะทำให้มันเหมาะสมกับรางวัลนี้ให้ได้มากที่สุด
โอ้โหลูกเป็นเด็กที่ช่างคิดจริงโลกสิบสามสิบสี่ รูปหน้าเบลอเลย รูปเบลเริ่มเลย
ใช่อยู่ที่อ่าสหรัฐอเมริกาขึ้นบิลบอร์ด
และขึ้นบิลบอร์ดด้วยแฟนไปทำให้
ใช่
น่ารักมากเลย เหรอ
ไทยรัฐค่ะไทยรัฐ
อ๋อแต่เราทำ พวกคุณตามคนผิดแล้วครับ ไม่เคยชนะอะไรเลยครับไม่เคยครับ ประกวดกี่เวที
หลายเวทีอยู่ค่ะ
ข้าวต้นข้าวมันเกิดอะไรขึ้นครับเอ้าไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เพราะว่าคุณนิวเป็นกรรมการ
โอ้
ถ้ากรรมการไม่ใช่คุณนิวหนูเชื่อว่าวันนั้นหนูชนะ
จริงเหรอ เฮ้ยคุณเองครับเรื่องจริงเหรอเนี่ย ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับประกวดมาเรื่อยไม่เคยได้รางวัลเลยครับ
เลย
ไม่เคยชนะเลยครับพวกคุณตามคนผิดแล้วครับ ไม่เคยชนะอะไรเลยครับไม่เคยครับ ประกวดกี่เวที
หลายเวทีอยู่ค่ะ
ข้าวต้นข้าวมันเกิดอะไรขึ้นครับเอ้าไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เพราะว่าคุณนิวเป็นกรรมการ
โอ้
ถ้ากรรมการไม่ใช่คุณนิวหนูเชื่อว่าวันนั้นหนูชนะ
จริงเหรอ เฮ้ยคุณเองครับเรื่องจริงเหรอเนี่ย ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ประกวดมาเรื่อย ไม่เคยได้รางวัลเลยครับ ไม่เคยชนะเลยครับพวกคุณตามคนผิดแล้วครับ
พวกคุณตามคนผิด
ไม่เคยชนะอะไรเลยครับ ไม่เคยครับ ประกวดกี่เวที
หลายเวทีอยู่ค่ะ
ข้าวต้นข้าวมันเกิดอะไรขึ้นครับ เอ้าไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เพราะว่าคุณนิวเป็นกรรมการค่ะ
โอ้
ถ้ากรรมการไม่ใช่คุณนิวหนูเชื่อว่าวันนั้นหนูชนะ
จริงเหรอ เฮ้ยคุณนิว ครับ เรื่องจริงเหรอเนี่ย